ต่อให้เราเป็นพระพุทธเจ้า คนก็เบียดเบียนกันอยู่ดี ห้ำหั่นกันอยู่ดี ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บ ว่าพระพุทธศาสนาจะไปเทศนาทำให้บุคคลคนนั้นบรรลุธรรมเลย มันไม่ใช่ กว่าอริยสาวกจะมาบรรลุธรรมได้ เขาต้องสร้างสมอินทรีย์สร้างสมบารมีมา ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ กว่าเขาจะเพียรบารมีมาเต็ม ของเราปุ๊บปั๊บ ยังไม่ทันไร ยกธรรมะมาเถียงกัน ยกดียกชั่วมาเถียงกัน พระอาจารย์ก็มานั่งหัวเราะอยู่ในใจ ว่าดีชั่วมันหนีพ้นกันตรงไหน ถ้าบุญกรรมของเรามันเกี่ยวกันแล้วก็โอ้จะด่ากันไปมันก็ไม่พ้นกัน จะทะเลาะกันไปก็ไม่พ้นกัน การจะพ้นได้ คือการเป็นอกาลิโก ไม่ยกเรื่องมาตบเถียงใคร ไม่ยกเรื่องมาเบียดเบียนใคร นี่สำคัญมากๆ แล้วก็เพียรบารมีสงบจิตสงบใจเจริญอานาปานุสติ สะสมบุญบารมี อยู่กับจิต อยู่กับลมหายใจ นะ แล้วก็ ไม่ส่ง อารมณ์กายอารมณ์จิตนะเขาเรียกมันมีอยู่อารมณ์เดียว จะอยู่ในกายก็อารมณ์เดียว จะอยู่ในจิตก็อารมณ์เดียว นั่นแหละ เรียกว่า ลมหายใจ ไม่ไปยึดอยู่ใน กิเลสตัณหาอุปาทาน แต่ว่าตามรู้ตามดูมัน นะ อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าจะไม่ไปยึดเลย ไม่ได้ อินทรีย์ยังไม่แก่กล้า นี่แหละแค่ตัวตื่นรู้นี่ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ เป็นผู้เพียรบารมี เพื่อจะไปละสังโยชน์ ในวันไหนคืนหนึ่ง